สวัสดีครับ หากใครที่กำลังมองหาวิธีในการทำที่วางไข่ให้หอยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหอยโข่งหรือว่าหอยเชอรี่นะครับ วันนี้ผมก็มีเทคนิคดีๆนะครับ ในการทำที่วางไข่ให้หอย ด้วยวิธี การใช้ไม้3อันนะครับผูกให้เข้ากันแล้วก็ทำเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้นะครับ ส่วนขั้นตอนจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาติดตามชมกันเลยครับ สำหรับไม้ที่ใช้ในการทำที่วางไข่นะครับ ผมก็จะแนะนำให้เป็น ไม้ที่มีผิวเรียบนะครับ อย่างเช่นไม้ไผ่นะครับ เนื่องจากว่าไม้ไผ่ เป็นไม้ที่หอยนิยมขึ้นวางไข่นะครับ ถ้าหากเป็นไม้ชนิดอื่นนะครับ อาจจะเป็น ลักษณะของผิวที่หยาบนะครับ ดังนั้นหอยจะไม่ค่อยนิยมขึ้นวางไข่นะครับ เนื่องจากว่า มันอาจจะระคายผิวของมันนั่นเองนะครับ หลังจากที่เราได้ทำการตัดไม้ไผ่มาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้เราวัดขนาดนะครับ โดยความยาวของไม้แต่ละ อันนะครับ ให้ ไม่ต่ำกว่า 60 เซนติเมตร แต่ว่าไม่เกิน 1 เมตรนะครับ เนื่องจากว่าถ้าเกิดว่าเรา ให้ยาวมากนะครับ บางทีหอยก็จะปีนขึ้นสูงตามระดับไม้นะครับ พอวางไข่เสร็จนะครับ ก็อาจจะทำให้หอย ตกลงจากที่สูง ดังนั้น เราจึงควรตัดให้พอดีนะครับ ประมาณไม่ต่ำกว่า 60 เซนติเมตร แต่ไม่เกิน 1 เมตรนะครับ ถ้าเป็นเสี้ยนหนามนะครับ ให้เราตัดออกด้วยนะครับ ถ้าเป็นบ่อผ้ายางมันอาจจะทำให้ ผ้ายางทะลุได้ ดังนั้นเราก็ควรที่จะตัดให้เป็นผิวเรียบนะครับ หลังจากที่ทำการตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้ เลือกขนาดของไม้ที่มีความสูงใกล้เคียงกันนะครับ นี่นะครับ หลังจากนั้นก็ใช้เชือกนะครับ ผูก ที่ปลายทั้ง3อันเลยนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับที่วางไข่ ของพ่อแม่พันธุ์หอยหลังจากนี้เราก็ สามารถนำ ลงในบ่อเลี้ยงหอยได้เลยนะครับ นี่นะครับเรียบร้อยแล้วนะครับ ที่วางไข่พ่อแม่พันธุ์หอย